สวัสดีค่ะคุณครูและนักเรียนที่อยู่ปลายทางที่น่ารักทุกคนนะคะและก็สวัสดีค่ะคุณครูและนักเรียนที่อยู่รัฐกาลันตันประเทศมาเลเซีย ที่น่ารักเช่นกันค่ะรวมทั้งสวัสดีนักเรียนที่อยู่ในห้องส่ง ที่น่ารักบางคนไม่น่ารักบางคนอ้าวทำไมครูมิ้งว่า เยี่ยงนั้น ทำไมต้องน่ารักบางคนไม่น่ารักบางคนก็เห็นบางคนเป็นไงคะเมื่อสักครู่ หัวหน้าบอกนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ มีบางคนทำอย่างเงี้ยนี่ สวัสดีครับคุณครู ได้ไหมอ่ะ ตะกี้ก็เลยพูดเปิดรายการผิดเลยเพราะว่าตกใจได้เปล่าคะ บางคนก็ดีครับคุณครู บางคนดีครับคุณครูโหนี่มันเป็นนักเรียนโรงเรียนอะไรคะ โรงเรียนวังปลายทางบอกหนูไม่ได้เป็นโรงเรียนวังแต่เราทุกคนเป็นคน อ่ะ อ้าวเป็นคนลาว เป็นคนไทยมารยาทอันงดงามของคนไทยคือการไหว้นะคะการไหว้ นะคะสระไอหอวอวรรณยุกต์โทอ่านว่า ไหว้นะคะของการไหว้แต่ว่าถ้าไหว้ลักษณะอย่างที่ครูมิ้งว่าเมื่อสักครู่ไม่ใช่นะ เด็กๆต้องทำไมคะครูมิ้งเป็นผู้ใหญ่ไหว้ผู้ใหญ่ก็พนมมืออยู่ตรงอกแล้วก็ ค้อมศีรษะลงให้ปลายหัวแม่มือจรด อะไร ให้ไปหัวแม่มือจรดปลายจมูกหัวแม่มือจรดปลายจมูกแบบนี้นะคะ อันนี้มันปลายคาง มีแบบนี้ด้วยสวัสดีครับคุณครู สวยไหมเนี่ย ปิ่นสวยไหมปิ่น ไม่สวยนะคะเอาใหม่ทั้งหมดนั่งตรงทั่วประเทศเลยนั่งตรงเท้าชิดไม่แกว่งเท้า มือทั้งสองข้างวางไว้บนตักนิ้วทั้ง10เรียงชิดติดกัน โชว์ว่านิ้วสวย แต่ยังไม่มีแหวนมั่นเห็นไหมไม่มีแหวนมั่นโจทย์ วางไว้บนตักนั่งตรงนะคะ เด็กชายอะไรนะสองคนหลังห้องตรงเลยเหรอคะ ซันดรีม หันหน้ามาตรง นะคะตัวตรงจะได้สวยๆครูมิ้งสวยเปล่า ถึงแม้จะเตี้ยก็สวยนะแป๋วเพราะว่าไม่เคยเดินแบบนี้แล้วก็ไม่เคยนั่งแบบนี้ด้วยสวยไหมเนี่ยบางคนนั่งเขียนหนังสืออย่างเงี้ยสวยไหมคะไม่สวยนั่งตรงต้องยืดหลังขึ้นมาตึงๆตลอดเวลาด้วยมือวางบนตักหัวหน้าสั่งทำความเคารพอีกครั้ง
นักเรียนหมดทำความเคารพ
ฮะ ดีค่ะหรือดีคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหรือสวัสดีค่ะ พวกวานนี้เรียนแล้วสวัสดีอะไรคะ ผู้หญิงสวัสดีค่ะผู้ชายสวัสดีครับเอาใหม่หัวหน้าพูดให้ชัดนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพพูดให้ชัดทั่วประเทศพร้อมกันบอกทำความเคารพคุณครูใหม่1 2 3
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ก้มลงไป ก็ยังไม่สวยแต่พอใช้ได้นะคะเห็นไหม ทำไมครูมิ้งสอนภาษาไทยอันนี้ก็คือเรื่องมารยาทไทยก็เกี่ยวภาษาไทยทุกระเบียดนิ้วทุกเวลาเราต้องมีความเป็นไทยใช่ไหมคะเรียนมารยาทไทยแล้วเรียนทำไมวันศุกร์ประเพณีวัฒนธรรมไม่ใช่เรียนผ่านๆเรียนแล้วต้องนำมาใช้นะคะถ้าจิตใจเรางดงามไหว้สวยทำอะไรด้วยกิริยามารยาทที่งดงามเราก็จะเป็นคนที่งดงามทั้งภายในและภายนอกเข้าใจไหมคะ นะคะดังนั้นต้องนำมาใช้ไม่ใช่จะไหว้ครูแบบไหนก็ได้บางคนหูทวนลมด้วยซ้ำเมื่อวานนี้ครูเห็นห้องหนึ่งให้นักเรียนทำความเคารพคุณครูก็นั่งเฉยนะคะใครไม่เคารพครูคนนั้นได้ชื่อว่าเป็นศิษย์ที่ไม่มีครูชีวิตจะ ตกน้ำก็ต้องไหลตกไฟก็ต้องไหม้แต่ถ้าใครเป็นศิษย์ที่มีครูครูอบรมสั่งสอนเรื่องใดนะคะโดยเฉพาะการทำความเคารพนะคะนักเรียนเคารพคุณครูกตัญญูต่อคุณครูนักเรียนตกน้ำนักเรียนก็ไม่ไหลมีคนมาช่วย นะคะนักเรียนโดนไฟนักเรียนก็ไม่ไหม้เพราะมีคนมาช่วยให้พ้นจากไฟนึกออกไหมเข้าใจไหมที่ครูพูดแบบนี้นะคะคือเมื่อเรามีภยันตรายใดๆเราก็ไม่มีอันเป็นไปเพราะว่าเราจะมี ผู้มีพระคุณที่เราเทิดทูนที่เราเคารพโดยเฉพาะคุณครูพ่อแม่คอยช่วยเหลือเราอยู่นะคะถ้าเราเคารพท่านแต่ถ้าเราไม่เคารพท่านทั้งคุณพ่อคุณแม่ทั้งคุณครูตกน้ำเราก็ต้องตกไปวิบากกรรมไปตามน้ำตายแน่ๆนะคะไปเจอไฟไฟที่ร้อนไม่จำเป็นต้องไฟหมายถึงความทุกข์เราก็ต้องทุกข์หนักเพราะไม่มีคนมาช่วยเข้าใจไหมคะดังนั้นคุณครูอยากให้เด็กๆของครูทำอะไรด้วยใจนะคะอันบริสุทธิ์แล้วนักเรียนก็จะอยู่อย่างมีความสุขฝากไว้นะก่อนเรียนวันนี้อ่ะตอนนี้ปรบมือ5 ครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้ หัวเราะ5 ที หัวเราะเป็นสระโอ หัวเราะเป็นสระอา หัวเราะเป็นสระอู อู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  อูยังไงคะสระอู อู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 พวกหนูๆพร้อมจะเรียนหรือยัง พร้อมแล้ววันนี้ไม่เต้นไปพบกับเด็กน้อยตุ๊กตาบาบีมอบให้กับคุณครูธนพรสิมมานี่อันนี้เปล่าตุ๊กตาใช่ไหมเอาเปล่าไปเลี้ยงที่บ้าน ไม่เอานะคะคุณครูธนพรบอกคิดถึงน้องการปีที่แล้วไม่ได้เรียนด้วยขอดูหน่อยนะคะภาพนี้น้องการบอกว่าคิดถึงพี่ๆทุกคนด้วยตั้งใจเรียนไม่งั้นจะกินตับ <laughs> นะคะอ้าวไปกันดีกว่ากับวันนี้ฝึกอ่านคำนำสู่เขียนไทยคำที่หนึ่งอ่านว่า แบนแบน แบน แบนหมายถึง มีลักษณะแผ่ราบออกไปเช่นถูกเหยียบเสียแบนหรือไม่ป่องไม่นูนเช่นเรือท้องแบนแฟบเช่นจมูกแบนยางแบนไม่ป่องไม่นูนแบนก็คือเรือท้องแบนแต่ถ้าจมูกใครมันแฟบเขาเรียกว่าจมูกแบนใช่เปล่า มีเปล่าปิ่น จมูกเป็นไงคะ แฟบใช่ป่ะ ดั้งหัก ดั้งหักก็คือแบนนั่นเองนะคะรู้จักนะคะคำว่าแบนรู้จักไหมคะรู้จักต่อไปคำนี้อ่านว่า โบ อ่านพร้อมกันดังๆพร้อมคุณครูนะอ่านให้ทันคุณครูตาดูตาดูแล้วออกเสียงใครที่อ่านไม่ได้ก็ดูจะได้อ่านได้ต่อไปนะคะโบหมายถึงอะไรหมายถึงเชือกหรือริบบิ้นทำเป็นห่วงสองห่วงคล้ายหูกระต่ายแล้วผูกไขว้กันเป็นเงื่อนกระทก เงื่อนกระทกนะคะเราเรียกว่าโบอันนี้นะคะเป็นโบที่เขาทำสำเร็จแล้วที่จริงโบที่เขาบอกว่าเอาริบบิ้นมาก็คือสามารถดึงออกได้อันนี้ก็ดึงได้แต่ทำเป็นสำเร็จใช่ไหมคะ เรียกว่าโบ Do you understand โบ You yes รู้จักนะผู้หญิงคนไหนผูกโบบ้างวันนี้ มีคะมีไหมคะไม่มีค่ะมีแต่ผูกยางอย่างเดียวอ่ะไม่เป็นไรต่อไปคำนี้อ่านว่า ใบบอไอใบใบไม่โท ใบใบ มีไหมห้องนี้ ใบเป็นไงคะ เงียบกริบเลยไม่พูดเลยเลยเขาเรียกว่าคนใบ้ใช่ไหมที่จริงพูดได้ไหม พูดไม่ได้ นะคะแบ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 ะบีแบะบีบอแบะแบะแบบนี้ใบอ้าวใบหมายถึง ไม่สามารถจะพูดเป็นถ้อยคำที่คนทั่วไปเข้าใจได้โดยปริยายหมายความว่านิ่งไม่พูดเช่นนั่งเป็นใบ้ความจริงแล้วใบ้มันหมายถึงคนที่ไม่สามารถพูดได้เนี่ยพูดไม่เป็นถ้อยคำเหมือนคุณเมียแบะแบะบีแบะแบะแบะเคยเจอไหมคะ เคยไหมเคยเจอเขาจะกินอะไรเขาก็แบะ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 แบบนี้เราเรียกว่าคนใบ้แต่คนที่ไม่พูดเช่นยกตัวอย่างมีอยู่คนหนึ่งนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3ไม่บอกดีกว่าว่าชื่ออะไร เขาไม่พูดอะไรถามอะไรก็ไม่พูดเลยครูก็บอกว่านั่งทำไมไม่พูด เป็นใบ้เหรอ <laughs> นั่งเป็นใบ้อยู่ได้ใช่ไหมนั่งเป็นใบ้ก็คือนั่งไม่อะไรคะก็ไม่พูดนั่นเองนะคะเป็นความหมายก็คือนิ่งไม่พูดก็เรียกว่าเป็นใบ้เหมือนกันนะคะอยากเป็นไหมคนใบ้อ่ะ ไม่เกิดมาทำไมแล้วครบ32ประการใช่ไหมคะมีเสียงมีกล่องเสียงมีลำคอมีกล่องส่งเสียงอะไรเรียบร้อยก็ต้องพูดออกมาให้มันเป็นอย่างไร ให้มัน ดังๆแล้วก็ ชัดๆแม่อำกินข้าวหรือยังทานข้าวหรือยังคะ อ่านหนังสือออกไหมคะ อ่านออกไหมคะ แบบนี้ก็เดี๋ยวก็จะติดนิสัยเป็นใบ้จริงๆนะจะบอกให้ต่อไปคำที่สี่อ่านว่า กนกศักดิ์อ่านว่าอะไรคะ บนเหรอ ฮะ บนเหรอ อ่านว่าอะไรคะ ปอโอนอ กนกศักดิ์ออกเสียงดังๆตอนเช้าเวลาร้องเพลงชาติครูมิ้งมักจะเอาหูไปแนบกับปากของกนกศักดิ์จริงปะ เอาหูครูมิ้งไม่ใช่หูกนกศักดิ์นะครูมิ้งก็ดูเขาร้องเพลงอะไรนะ แบบนี้เฮ้ยเขาว่าอะไรเนี่ยพอไปฟัง กายยังวนทางค้าพระมหากษัตริย์ชาติอะไรไม่รู้ไปมั่วเลยนะคะออกเสียงให้ชัดๆตะกี้เห็นไหมเขาอ่านว่าปนครูมิ้งได้ยินว่าอะไร บ่น เห็นไหมพูดมันชัดปนกับบ่นเหมือนกันไหมคะไม่เหมือนกันอ้าวปลายทางกับวังไกลกังวลอ่านพร้อมกันอีกครั้งคำนี้ออกเสียงว่า